สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเมนูยำไข่ดาวนะฮะ น่ากินเชียววันนี้นะครับผมหนึ่งถาดเต็มๆเลยนะฮะ ไข่ดาวไข่เนี่ย เกือบหมดแผงนะฮะ <laughs> ใช้เยอะนะครับผมอ่ะ ไม่เล่นดีกว่ามุกวันนี้นะฮะ <laughs> รู้สึกว่าเล่นมุกแล้วยอดวิวน้อยเหลือเกินนะฮะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่า <coughs> ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะทุกคน ยิ่งยอดไลค์เยอะยิ่งคนเห็นคลิปเยอะนะครับผม มันจะทำให้คนมองเห็นคลิปได้เยอะๆนะครับผม มา ไปชิมยำไข่ดาวของเราดีกว่า อันนี้มันคือเมนูที่ผม ทำกินตอนดึกบ่อยๆนะฮะหิวตอนดึกเนี่ยลุกมา ทอดไข่ดาวกินกับข้าวเฉยมันก็น่าเบื่อนะทุกคนมันก็ต้องมียำมีอะไรกันบ้างนะฮะ มา เราไปชิมกันเลยดีกว่านะครับผม เคยทำแล้วดิจะชิมทำไมเนาะ <laughs> มา นี่ อือหือ โอ้แซ่บ พอตัวไข่ดาวเขาดูดน้ำยำไปหมดเลยนะฮะ อือหือ อืม อือหือ อืม อือหือ นะฮะ ตัวไข่ดาวที่ผม ไม่ได้ทอดรวมทุกคนผมทอดแยกทีละฟองนะฮะ เพื่อให้ได้ตัวกรอบๆนี่เยอะนะฮะ ตัวกรอบเนี่ยอร่อยนะฮะยำ อร่อยมาก คำใหญ่ๆ ทานกับข้าวก็แซ่บเลยนะฮะ ทานแล้วยิ่งแซ่บใหญ่เลย ใส่นี่ด้วยนะฮะ สระผมแล้วฮะ หัวหอม นี่ว่าจะไม่เล่นซะแล้วมุก มาสักมุกนึง <laughs> เอาหน่อย เอาหน่อยมุกหัวหอม ตรงที่เราทอดกรอบๆอร่อยมาก แบบอร่อยเกินอ่ะ ตัวไข่ดาวนี่อมน้ำยำไปเต็มๆเลยนะ กินผักนะฮะแก้เผ็ดนะฮะ ตรงกรอบๆแบบนี้อร่อยมาก โอ้ โอ้โห อ อื้อหือ อร่อยเวอร์ แบบ ยำไข่ต้มยังไม่อร่อยเท่านี้เลย อืม อืม โอ้แซ่บมากเมนูไข่ ไม่ได้ทานนานด้วยนะครับ ยำไข่ดาวนะฮะ อืม หมายถึงไม่ได้ทันทำคลิปนะครับ ไม่ทำคลิปนานแล้วยำไข่ดาว แต่กินมื้อดึกบ่อยอยู่ <laughs> ขอเคี้ยวสักครู่นึงครับ ตรงขอบที่กรอบแบบเวลาแช่น้ำยำไม่นาน มันจะเหนียวนะฮะ เราต้องรีบยำรีบกินนะฮะ อู้ เผ็ดมาก <laughs> นี่ขนาดตำพริกแบบไม่ละเอียดนะฮะ ถ้าตำละเอียดจะเผ็ดกว่านี้อีกทุกคน เอาละฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ยำไข่ดาวของเรานะฮะ ถ้าชอบกด ไลค์นะครับผม ใช่กดแชร์นะครับผมน่าเหมือนคุ้นๆเหมือนได้ยินที่ไหนมาจำเข้ามานะฮะ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่า วันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ จะสำลักนะฮะ <laughs> อ่ะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ